อ่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านตากลางนะคะตำบลตะเพอ
กระโพ
<laughs> ตำบลกะเพอ
อำเภอท่าตูม
อำเภอท่าตูมค่ะจังหวัดสุรินทร์
หรือว่า
จำได้แล้วเขาเคยมาแล้วมือนี้ เคยมาแสดงวงใหญ่แล้วนะคะ ตรงนี้ จำได้ แล้วก็วันนี้ต้องพกของดีติดตัวนะคะ พกเปียแก่วันนี้เพราะว่า เขากับบสิจะเป็นบ่มี
<laughs>
จำได้ที่ว่าหันมาพอดีเพิ่นโดนเนาะ
อืม
เพิ่นโดนของโดนแบบว่า น้ำล้นน้ำแดงอยู่ละ ยาน
ผู้คนมากหน้าหลายตาเออ
แม่เขาก็รู้ว่าแบบ
เขามาต่างถิ่นนะ
แล้วมันเป็นถิ่นช้าง
เออ
มื้อนี้หมู่บ้านช้างนะคะช้างหลายแล้ว จำได้ตอนนั้นที่มาล่ะไปป้อนอ่ะ แล่นตายว่าซั่นย้านนะ แล้วก็จำได้ว่าหม้องนี้ที่พระอาจารย์เจ้าอาวาสเพิ่นนั่นเอิ้นขึ้นไปหา
เดี๋ยว อืม
เดี๋ยว
ฤดูกาลที่แล้วเนาะ
เดี๋ยวอาจจะเข้าไปสักการะเพิ่น ย้อนมันเป็นสาเหตุ
ไป ไปหาช้างไป ให้อาหารช้างปะ เรื่อย
ให้ได้อาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>
ไปชูใส่จานนี้
ครับผม
ไม่คนจำได้
เออพอจำได้ รถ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 
รถค่ะ ได้พ่อจอดนี้ได้
ไม่ยังดอกบัดเนี้ยบัดยามออกมันสิออกยาก ไปเข้าในงานก่อนเนาะ
อันนี้เป็นงานอย่าง
จากงานอิหยังน้อมื้อนี้
คนเป็นอะไร
อืม ไปเข้าไปในก่อนลูกไป หาช้างหาหยังก่อนไป ไปให้อาหารช้างก่อน ทำบุญนำ ทางใดน้อ จากบ่รู้เดี๋ยวย่างหาก่อน
เสื้อบ่ว่าแพงจำของน้ำได้ ของน้ำอยู่ทางนั้น
ไปห้องน้ำก่อนซะบ่
แต่ว่าตะกี้อ่ะอันนี้บ่ทันแล้วเพิ่นมาหยังนี่พ่อ
เพิ่นจะศาลาบ่ลูกรึอิหยัง
พี่เนียวสวัสดีค่ะ ไม่ยังนะ
อืม เอาไปพุ่นทางพุ่น ไป เอาหุ่น
บอบอ
บวช
เมื่อปีศาสนบุคคลที่
เพิ่นบวชเพิ่นบุญบวช <laughs> นะครับ โปรยทานนะครับโปรยทาน สวัสดีพ่อโบครับ โปรยทานครับ
แม่ใหญ่สุพินบ้านสะเอิง
ซ้ำ
นี่หน้าเวที
มาหรือยัง
อันนี้ศาลาอันพระอาจารย์ศาลาเพิ่นเฮ็ดเนี่ยจ้ะ
นี่ศาลาพระอาจารย์นะครับ
แบบว่า
นี่
ประตูทิศเหนือ ของวัด
ไปจับฉลาก
หน้าโบสถ์
ฉลากการกุศลปะ
เอาโบสถ์กันแล้วกัน
เพื่อบอกว่า
ประตูโบสถ์ประตูหน้าโบสถ์แม่ใหญ่นิ่มเอ้ย
ดูแล้วคนหลายแน่นอน คนเยอะแน่นอนคืนนี้
แม่ใหญ่สุพินด้วย
แบบ
อยู่ใส
รอบก้อนกันรุ่น
บ้านสะเอิงน่ะเขารอกันอยู่ตรงประตูโบสถ์นะ
ศาล แล้ว
เอาแม่ใหญ่นิ่มแม่ใหญ่สุพินจากบ้านสะเอิง
อันนี้คือสลาก
สลากการกุศล
ที่ยังอ่ะเหรอ
ไม่รู้ไปดูกันปะเดี๋ยวไปดูพ่อ
ครับทางไป
เอา
อำเภอชุมพลบุรี
ใส่
ทางไปบ้านยางบ่อพิรม
เดี๋ยวเขาจะไปต่อผ้าป่า
ไป นี่ต่อประปาต่อประปา
เป็นการต่อบุญต่อดวงผูกแขน ดวงชะตา
ไม่รู้ว่า
นี่พระอาจารย์เนี่ยลูก
คุณแม่ใหญ่
เดี๋ยวเขาต่อก่อน พ่ออย่าไป
นิ่มครับคุณแม่ใหญ่สุพินครับ มาจากบ้านสะเอิงนะครับ
เอ๊บ
ขณะนี้ก็มีพี่น้องนะครับที่มานำกันนะครับ ถ้าท่านอยู่ที่ประตูที่สอง
นี่ก็ได้
ติดกับอุโบสถนะครับถ้าท่านอยู่ถ้าว่าท่านได้ยินแล้วก็ ให้ไปขึ้นรถนะครับที่ประตูติดกับ อุโบสถนะครับที่บวช
นะครับ
พระนะครับเสร็จ เมื่อสักครู่นะครับ ให้ท่านไปที่รถโดยด่วนครับเพราะว่าญาติพี่น้องนะครับ รอท่านอยู่
ให้ปูพรมน้ำมนต์นี่ลูก แล้วก็ไปไกล
ครับก็ขออนุโมทนาบุญกับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ บิดา มารดาของ พระภิกษุสงฆ์ที่เพิ่งบวชเสร็จไปเมื่อสักครู่นะครับก็ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ลูกชายของท่านได้ บวชสำเร็จเป็นพระภิกษุสงฆ์ไปโดยสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วย
ไป
ครับประกาศแจ้งไปยัง
เออให้ปูเจอหน้าผากให้แล้ว
เจ้าของรถนะครับเลขทะเบียนนะครับ ททหารลลิงนะครับ2841 กรุงเทพมหานคร
พาน้องกลับไปลูกพาน้องกลับไปก่อน ถอดรองเท้าก่อนลูก นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นะครับให้ท่านไป
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
เลื่อนย้ายรถของท่านโดยด่วนนะครับมีผู้
เพชรจ้าทุกครับลูกทุกครับน้ำ
มาแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ
ทุกครับน้ำลูก
ครับก็ ขอขอบคุณครับ
วายแล้ว
สำหรับในวันนี้นะครับในช่วงภาคค่ำ
ครับ อ่ะตุกครับลูกตุกครับ
นะครับก็จะมีมวลมหาประชาชนพ่อแม่พี่น้อง สายบุญต่างๆนะครับที่จะทยอยเข้ามาในบริเวณวัด
อ่าปูเจิมหน้าผากให้แล้ว ครับ
นะครับฉะนั้นณเวลานี้นะครับก็ยัง
นี่หน่อย
ถือว่ายังไม่เยอะนะครับอีกไม่นานก็คงจะมี
ฮะ
พี่น้องเข้ามาชมมหรสพนะครับเป็นจำนวน
มาแล้วครับ เวทีเอานะครับ
เยอะนะครับฉะนั้นก็ขอแจ้งไปยังพ่อค้าแม่ค้า
70-80%แล้วนะครับผม หาแนวกินนะครับบัดนี้
หรือผู้ที่นำรถเข้ามานะครับในพื้นที่บริเวณวัด นะครับก็ขอให้ท่านเตรียมตัว นะครับเตรียมตัวที่จะ ขยับขยายนะครับเอารถไปจอดในบริเวณพื้นที่ที่
หาแนวกินลูก
มิดชิดนะครับ
แนวกินน้ำหนัก
ย้ำบ่แม่
จะได้ไม่
กินย้ำบ่
จะได้ไม่ขัด
<laughs> ตอนนี้หิวอยู่
การจราจรหรือใดๆก็แล้วแต่นะครับที่จะ
ย้ำยังแม่
ทำให้ รถติดนะครับอย่างเช่นเมื่อวานนะครับก็ประกาศหลายครั้งนะครับ
อ่าน่าได้เจิมหน้าผากนะลูกพวงปูเจิมหน้าผากกันนะครับ
รถ และโดยปูนนะครับที่จะมาทำการแสดงเข้า
ใส่
ลงนะให้
มาได้ นะครับ
ยำบ่ใส่จ้ะ
เพราะฉะนั้นประกาศก็ประกาศหลายครั้งให้
ใส่ธรรมดาเฮ็ดเลยปกติ
ทางกพรเข้าไป
เดี๋ยวมาเอา ตำกล้วย
คือคอยบอกคอยแจ้งหลายครั้งก็ไม่มีเจ้าของรถ
เอาตำกล้วยนะ ตำกล้วยตำกล้วย
เรื่องรถแล้วนะครับฉะนั้นก็ขอแจ้งไปให้ดีนะครับว่า
โอ้พ่อ
ถ้าขาย
โอเคค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะมื้อแลงอย่าลืมมาพ้อกันด้วยจ้ะ
ขอเรียนเชิญซื้อ
บ้าน
ตากลาง
ตากลางนะคะมาเอาบุญนำกันค่ะเพิ่นบวชนาคบวชช้าง
เรื่อง บูชา ที่ดิน หลายวัด